คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอแวงใหญ่ ประกอบด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานด้านสาธารณสุข ภาคีเครือข่าย และองค์กรการกุศล โดยมีท่านนายอำเภอแวงใหญ่เป็นประธาน มีการดำเนินงานแก้ไขปัญหาตามประเด็น ประเด็นที่ 1 คนแวงใหญ่ไม่ทอดทิ้งกัน มีการจัดตั้งกองทุนคนแวงใหญ่ไม่ทอดทิ้งกัน เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางชุติมาดอนศรี เป็นสมาชิกครัวเรือนต้นแบบของโคกหนองนาโมเดลนะคะ หมู่บ้านป่าแดง หมู่ที่5ตำบลคลองฉิมอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น ดิฉันได้ปลูก ผักสวนครัวหลายชนิดนะคะ มีหอม มีถั่วฝักยาว สามารถอยู่ กินโดยที่ไม่ได้ออกตลาดหรือช่วงเป็นแบบโควิดแบบนี้คือ อยู่รอดนะคะซอยตัวเองได้แล้วก็ซอยครอบครัว ของในชุมชนได้ค่ะ
มีการดำเนินงานจัดตั้งกองทุนขยะเพื่อชีวิตอำเภอแวงใหญ่ โดยมุ่งหวังให้บ้านเรือนสะอาด ลดแหล่งแพร่เชื้อโรค และสร้างรายได้ให้กับชุมชน เกิดหมู่บ้านสะอาดน่าอยู่น่ามอง และปลอดลูกน้ำยุงลาย ส่งผลให้อำเภอแวงใหญ่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ Zero Waste ระดับประเทศ และมีการขยายกองทุนขยะไปทั่วทั้งอำเภอแวงใหญ่
แม่ครับโครงการธนาคารขยะเพื่อชีวิตของตำบลโนนสะอาดเฮานี่ แม่คิดว่ามันเป็นจังไดมันดีบ่หรือมันจังได
เออมันก็ดีได้ละล่ะเพราะว่าเขาเก็บขยะไว้มันก็ได้ทำความสะอาดพร้อม
การดำเนินการป้องกันอุบัติเหตุในชุมชน มอบนโยบายลงสู่อปททุกแห่ง จัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนระดับอำเภอ ดำเนินการค้นหาจุดเสี่ยงและแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงที่สำคัญ อบรมความรู้จิตอาสา เยาวชน และนักเรียน รวมทั้งผู้นำชุมชน จัดตั้งด่านชุมชนในช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์และงานสำคัญ ดำเนินการจัดทำโครงการติดสติกเกอร์สะท้อนแสง เพื่อลดอุบัติเหตุจราจรในรถมอเตอร์ไซค์และรถไถนาเดินตาม ส่งผลให้อัตราการตายลดลงจาก 7 ต่อแสนประชากร ลงเหลือ 4 ต่อแสนประชากร และส่งผลให้ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมระดับประเทศ ประเด็นการป้องกันและควบคุมการระบาดโรคโควิด -19 จากสถานการณ์โรคโควิด -19 อำเภอแวงใหญ่ พบว่ามีจำนวนผู้ป่วยทั้งสิ้น 3 ราย คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ จึงได้กำหนดให้เป็นประเด็นสำคัญในการเฝ้าระวังและควบคุมโรค โดยมีหน่วยงานสาธารณสุขเป็นศูนย์ข้อมูลระดับอำเภอ มอบทุกตำบลแต่งตั้งชุดปฏิบัติการจัดการสถานการณ์โรคโควิด -19 และทุกตำบลดำเนินการประกาศธรรมนูญหมู่บ้าน เพื่อใช้มาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด มีการจัดตั้งศูนย์บริการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินภายใน 24 ชั่วโมง มีการจัดทำมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่ระบาด โดยใช้มาตรการทางสังคมและกฎหมายควบคู่กันไป มีการดำเนินงานประกาศธรรมนูญหมู่บ้านครบทุกหมู่บ้าน จัดมอบให้อาสาสมัครร่วมทำงานกับด่านชุมชนเพื่อสกัดผู้เดินทางจากพื้นที่จุดเสี่ยงต่างๆ มีการดำเนินการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบล และหัวหน้าส่วนราชการ ทุกภาคส่วนร่วมมือช่วยกัน จนพ้นภัยโควิด อำเภอแวงใหญ่สามารถขยายการพัฒนาคุณภาพชีวิต จากระดับอำเภอสู่ระดับตำบล เพื่อสร้างสุขภาพที่ดีร่วมกันต่อไป